สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอึดถึกทนดูแลง่ายไว้ใจได้เลยครับตัวนี้อัลติสน้อยนะครับแต่ก่อนที่จะปรับโฉมเป็นตัวใหญ่ๆนะครับคันนี้รุ่นแรกเลยครับ Toyota Corolla Hi Torque นะครับที่เราเรียกกันอัลติสน้อยนะครับ 1.6 auto เครื่องหัวฉีดนะครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับสีสวยดูแลมาอย่างดีครับเก็บงานมาให้ครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ 1.6 auto หัวฉีดนะครับสวยสมบูรณ์ คันนี้ต้องบอกว่า อึดถึกทนแน่นอนครับสายอัลติสสาย Toyota Corolla นะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 73,700 บาทนะครับรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับรับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศครับรถสวยสะอาดนะครับสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบสมบูรณ์ภายในก็งามๆภายนอกก็เงาฉ่ำนะครับภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้น่าสนใจครับเพราะว่าอึดถึกทนอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากยิ่งเครื่องตัวนี้ยิ่งอึดมากๆเลยครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับก็ฝากไว้เลยครับรถสวยสะอาดนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานครบสมบูรณ์นะครับหาไปชมได้ครับที่พุทธมณฑลสาย 2 หรือไม่อยากเดินทางมานะครับอยู่บ้านไกลนะครับและเน้นเอาไปใช้งานนะครับนี่ครับรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ใช้คุ้มแน่นอนนะครับอยู่บนรถปลอดภัยเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ตลอดเวลานะครับ4คน5คนนั่งได้ครับไว้ใจในความอึดถึกทนได้เลยครับรถสวยสะอาดพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ลองชมดูได้จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่อยากเดินทางก็รอที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับรับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับรถสวยรถดีช่องนี้จะหามาฝากสมาชิกแค่เก็บเงินเช็คชมดูรถชอบโทรเจรจาตัดสินใจรอรับรถเท่านั้นแหละครับคันนี้นะครับก็นำมาฝากนำมาให้ชมนะครับสวยสมบูรณ์ครับภายในภายนอกงามๆครับดอกยางดอกลึกครับใช้การได้ยาวครับก็เก็บงานมาแล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปรื้อซ่อมรื้อเองนะครับก็แจ้งชัดเจนนะครับราคาหลักหมื่นสภาพก็ได้ขนาดนี้นะครับสมาชิกตัดสินใจครับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอรวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลนะครับใครไม่อยากเดินทางก็รอเช็ครถอยู่หน้าบ้านนะครับสีเงามากๆเลยครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับก็ฝากไว้พิจารณาเป็นลำดับต้นๆนะครับในราคาหลักหมื่น ปรับรถนี่ก็มีให้เลือกชมมากมายนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกแต่ละคนมีความชอบ แบบไหนชอบค่ายไหนชอบรุ่นไหนงบประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนผมเนี่ยทำหน้าที่คัดและหาและนำเสนอการันตีการจัดส่งนะครับส่วนมากรถที่นำมาลงเนี่ยต้องบอกเลยว่าคัดแล้วเช็คแล้วคือสวยตั้งแต่ตอนไปคัดนะครับไปคัดซื้อมาเก็บทำมาเก็บรื้อนะครับถ้ามันไม่สวยเกินจะเยียวยาเนี่ยไม่มีทางได้ซื้อมาลงช่องแน่นอนนะครับก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับส่วนสมาชิกหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วแอดมินเนี่ยไปดูรถเองบ้างหรือเปล่าผมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับไม่ได้ดูหรอกครับก็ เราไม่จำเป็นต้องดูเองทุกอย่าง ไม่จำเป็นทำเองทุกอย่างนะครับ ผมมี ทีมงานมีพี่น้องที่มีความเชี่ยวชาญในงานของเขานะครับ เขาคัดรถกันทุกวันนะครับ เช็ครถกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ อาชีพเขา ฉะนั้นเราก็แค่รู้ว่าใครทำงานดี ใครเช็ครถดี ใครส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพ ฉะนั้นผมก็เชิญชวนครับ ต้องบอกเลยว่าช่องนี้เชิญชวนให้สมาชิกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ จะยังคงหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอสมาชิกก็เลือกก็ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบนะครับ รถสวยรถดีสภาพตามราคานะครับ รถไม่สวยรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นครับ คันนี้สวยครับ ก็ซื้อไปสบายใจไม่ต้องรื้อซ่อมไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องกังวลว่าจะต้องซ่อมต้องรื้ออะไร หรือเดินทางใกล้ไกลก็ไปได้แน่นอนนะครับ สบายๆครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดกับอัลติสน้อยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ โทรเจรจารอรับรถได้เลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ รถสวยแบบนี้มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ สมาชิกตัดสินใจได้เลย กราบขอบพระคุณครับ